Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมไฟต์ย้ำแค้น ให้กับมวยญี่ปุ่นดีกรีระดับแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวท สำหรับนักชกชาวไทยนะครับที่เดินทางไปชกนะครับคือวัลลภ วีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมนะครับ ไฟต์การชกนะฮะมีอยู่สองไฟต์นะครับ ไฟต์นี้นะฮะเป็นไฟต์แรกนะฮะชกกันเมื่อปี สองพันหก นะครับหรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเป็นการชกนะฮะครั้งนั้นในรายการ All Japan Kickboxing Federation หรือว่า AJKF ซึ่งเป็นรายการนะฮะที่นักชกชาวไทยไปชก กันค่อนข้างมากนะครับ ฝ่ายแดงนะฮะกางเกงสีแดงคือวัลลภจากประเทศไทยนะครับส่วนนักชกเจ้าถิ่นนะครับดีกรีแชมป์เลยนะครับกางเกงสีขาวอย่างมาซาฮิโร่ ยามาโมโตะนะฮะเป็นนักชกเจ้าถิ่นในวัย ยี่สิบสาม ปีนะฮะเท่ากันนะครับกับวัลลภ เป็นนะครับไฟการชกที่ โอ้ยแล้วก็นะครับจังหวะที่ วัลลภนะครับ ได้ นะทำให้นักชกเจ้าถิ่นนะครับโดนไป ลงไปนับนะครับถึงสามครั้งนะฮะ สองครั้งแรกนะครับครั้งที่สามกรรมการยุติการชกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะ ก่อนที่จะโดนนับครั้งที่สองนะครับสำหรับ นักชกญี่ปุ่นนะครับซึ่งทำให้ ไฟนั้นนะครับวัลลภจากประเทศไทยนะฮะนักชกชาวไทยชนะไปนะครับเนี่ยนะครับเป็นการจัดหนักเลยนะครับเป็นการยุติการชกนะครับในครั้งแรกนะครับพบกันเมื่อ สองพันหก นะครับและหลังจากนั้นนะครับมาในวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันแปดนะครับหรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับหรือว่า สิบหก ปีที่แล้วนะฮะเนี่ยนะครับกางเกงสีเหลืองนะครับประเทศไทยกับคนเดิมนะครับ กางเกงสีขาวนะครับมาซาฮิโร่ยามาโมโตะนะครับตอนนั้นนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากันนะครับวัลลภนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วน มาซาฮิโร่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับสูงอยู่ห้าเซนครับเนี่ยนะครับยกที่หนึ่งกติกามวยคิกบ็อกซิ่งห้ายกนะครับโอ้ยยกที่หนึ่งมาก็ โดนไปแล้วนะครับครั้งนี้นะครับขอล้างแค้นนะครับในรายการเดิมนะฮะในรายการเดียวกันเลยนะครับแต่เปลี่ยนปีนะฮะ สำหรับมาซาฮิโร่นี่ก็เป็นแชมป์ในรายการนี้แล้วครับโอ้โหโดนเตะหน้าหงายไปอีกทีหนึ่งพยายามลุกเร็วนะป้องกันกรรมการนับนะครับ นี่นะครับเคยแพ้ให้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับนัดนี้ขอล้างตานะฮะขอดับแค้น ส่วนวัลลภนะครับก็ตามสไตล์นะครับมวยที่เคยชนะมาแล้วนะครับ เป็นนะครับนักมวยที่ไปอยู่กับคุณฮะไคโจตูนะครับวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐ เป็นฮะ เปิดค่ายมวยอยู่ที่ญี่ปุ่น และเป็นผู้นำทัพมวยไทยนะครับชก ในรายการญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอีกคนหนึ่งนะครับนี่นะครับยกที่หนึ่งนะครับ มาซาฮิโร่นะครับกางเกงสีขาวนะฮะพยายามที่จะบุกพยายามที่ตอบโต้มานะครับ ส่วนวัลลภนะครับนิ่งๆนะฮะอาวุธหนักๆโอ้ยมีนะครับหมัดแล้วก็แข้งตามไป นี่นะครับดึงตัวหลบได้ ก็ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ไม่กลัวนะฮะ แต่มาซาฮิโร่นี่ก็มั่นใจนะครับในไฟนี้ หูยมีนะครับ แลกกัน เป็นกติกานะครับมวยคิกบ็อกซิ่งนะครับชกกันในพิกัดรุ่น ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม เตะไปยังติดแข้งของวันลบอยู่นะครับมาซาฮิโร่มีหมัดไปนะครับนี่นะครับหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายไป เดินเข้าหานะครับเตะมาก็หลุดไปนะครับยกที่หนึ่งโอ้โหเนี่ยกระโดดเตะเลยฮะ คู่นี้นะครับเป็นการพบกันครั้งที่สอง นะครับห่างไปสองปีไปฝึกฝน วิชาโอ้ยหมัดหนึ่งสองแล้วก็สวนด้วยแข้งหลุดไปนะฮะ นี่นะครับหมัดไปโอ้แลกกันเดือดเลยนะครับนี่นะมาเซโร่ก็ได้เหมือนกันนะครับถีบขวานำไป วันลบก็พยายามเข้าหา เนี่ยนะครับยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับยกชกกันห้ายกนะฮะไม่ต้องรีบ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง เนี่ยนะครับยังหลบยังใช้สายตาอยู่อุ้ยเตะดอกนี้มีหมัดไปสวนกลับมาคืนวันลบว่ายังไงเนี่ยนะครับไล่บี้ส่วน มาไซโรก็ถอยร่นไปนะครับมีจิ้มขวาลำตัวแล้วก็ถอยออกมาคืน วันลบดึงตัวหลบได้ มีทีบแล้วก็ตินะครับโดนสวนมาคืนจังหวะนี้มาซาฮิโร่ มาซาฮิโร่นี่นะครับมีลูกเล่นแล้วนะครับ เวียงหมัดซ้ายจะต่อยหมัดขวานะฮะ โอ้โหเนี่ยนะครับมั่นใจเลยนะครับยกที่หนึ่งมีลูกเล่นนะครับลูกล่อมาแล้วยั่วนะครับ ต้องใช้ทุกวิถีทางนะอุ้ยเตะแข้ง สวนไปคืนนะแลกกันแล้วก็หมดยกที่หนึ่งนะครับถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ มีลูกเล่นออกมาให้เห็นแล้วนะครับสำหรับ มาซาฮิโร่ยามาโมโตะนะฮะเป็นนักชกเจ้าถิ่นนะฮะดีกรีเคยมีแชมป์นะครับในคิกบ็อกซิ่ง ในรายการ All Japan นะครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับมาชมกันชกในยกที่สองกันต่อนะครับวันลบกางเกงสีเหลืองลายไฟนะครับจากประเทศไทยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนคู่ชกเจ้าถิ่นนะครับมาซาฮิโร่ยามาโมโตะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุเท่ากันยี่สิบห้าปีนะครับแล้วก็จังหวะนี้ยกที่สองขึ้นมา นี่นะครับ โดนทีไป โอ้ยเจอเข่าดอกนี้นะครับมาซาฮิโร่ วันลบไม่จิ้มไปยังโดนสวนมาคืน ครับมาซาฮิโร่รู้สึกมั่นใจนะครับในช่วงท้ายยกที่หนึ่งแล้วก็ต้นยกที่สอง นี่นะฮะวันลบเข้าไปเจอหมัดซ้ายของเจอหมัดซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเดินเข้าหานะวันลบ เจอหมัดมาแล้วก็สวนไปคืนดอกนี้ว่ายังไง ยังพริ้วไหวนะครับยังว่องไวนะครับสำหรับมาซาฮิโร่แล้วก็มีดอกนี้นะครับมีเข่าโอ้โหแล้วก็ทุ่มกันไปนะฮะ มาซาฮิโร่อยู่ล่างนะครับ ดูนะครับวันลบว่ายังไง ในยกที่สอง มีมาแล้วนะครับจังหวะสวนกันโดนทีไปคืนนะ เจอแข้งขวาของวันลบ เนี่ยนะครับหลบได้ก็เจอไปโอ้โหเข่าไปที่ใบหน้าเลยนะเมื่อสักครู่ มาซาฮิโร่โดนไปนะครับ นี่นะครับเตะมาคืนวันลบว่ายังไงโดนพับในเดินเข้าหาแล้วก็มีแข้งซ้ายโอ้โหตัวปลิวเลยนะครับ ตัวปลิวแบบนี้นะฮะโอ้โห ลุกช้าเลยนะครับต้องโดนนับแล้วนะฮะแบบนี้ จังหวะโดนเตะซ้ายสูงไปที่ใบหน้าเลยนะครับตัวปลิวนะครับ ปลิวโอ้ยโดนทีบอีกทีหนึ่งกรรมการว่าไงครับ นี่นะครับโดนทีบนับเลยฮะนับเลยครับ สองนับแล้วนะครับ อีกนับหนึ่งนี่ยุติการชกแน่นอนครับมาดูนะครับในยกที่สองช่วงท้ายปลายยกวันลบจากประเทศไทยกางเกงลายไฟแล้วก็เจอแข้งไปดอกนี้ เนี่ยนะครับมาซาฮิโร่สวนมาคืนแล้วก็มีเตะไปนะครับตอนนี้โดนนะมาซาฮิโร่ หลังจากที่มั่นใจมาโอ้โหแลกกันนะครับดอกนี้ ทนทานทีเดียวนะครับสำหรับวันลบ เจอหมัดซ้ายของมาซาฮิโร่เหมือนกันนะครับส่วนมาซาฮิโร่โดนเข่าไปดอกนี้มีซับโอ้ยหมัดซ้ายนะกรรมการยุติการชกเลยนะครับ นี่นะฮะโดนไปสองนับแล้วครับแล้วนับที่สามก็ต้องยุติการชกนี่นะครับไก่โชตูนะครับวิรศักดิ์เล็กมงประเสริฐก็ขึ้นมาร่วมแสดงความยินดีนะครับนี่นะครับมาชมภาพช้าครับจังหวะที่เตะซ้ายปลิวไปทั้งตัวนะครับดอกนี้ ลุกช้าเลยนะครับแล้วก็เจอเข่าไปที่ชายโครง นะครับนี่นะครับปิดท้ายไปนะครับกึ่งหมัดกึ่งศอกนะครับแล้วก็ล้มลงไปกรรมการยุติการชก ฟื้นคืนมาแล้วนะครับเป็นอันว่านะครับแทนที่จะ ล้างแค้นนะครับล้างตากลายเป็นย้ำแค้นนะฮะ ในครั้งนั้นนะครับ